มาขับรถ เป็นท่าเรือ ของบริษัทประจวบ จำกัด เป็นท่าเรือที่เรือสุโขทัย ที่มาตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเรือสุโขทัยอับปางครับ ท่าเรือเดียวกันครับกับท่าเรือที่ ขนส่งเหล็ก นะครับเหล็กนี่มาจากหลายประเทศครับ เรือ สินค้าลำใหญ่ สองลำครับวันนี้ต้องขนเหล็ก เข้าโรงงาน ต้องบรรทุกเหล็กเข้าโรงงานนะครับ นี่เป็นรถเทรลเลอร์ ครับวันนี้มารับจ็อบ รถติดคิวยาวเลยครับ วันนี้ขับเบอร์93เป็นเครนที่ติดอยู่กับตัวเรือ เรือลำนี้เตี้ยลงมากเลยครับเพราะว่าน้ำหนักเหล็กเยอะ น่าจะบรรทุกมาประมาณ 40,000 ตัน นะครับลำหนึ่งก็ประมาณ 40,000 ตันนะครับ ตอนเย็นนะครับประมาณ ดวงอาทิตย์ตกเขาแล้วครับ แต่ยังพอมีแสง รู้สึกว่ารถเยอะแล้วครับ ต้องติดคิวนาน ต้องรอคิวนาน หนึ่งเที่ยวก็ประมาณ1 ชั่วโมง ก็เป็นท่าเรือของ บริษัทประจวบจำกัดนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบ เป็นท่าเรือเดียวกับ ที่ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเรือสุโขทัยอับปาง นี้ก็ได้ มีโอกาสได้มาทำงานที่ท่าเรือครับก็ ลงคลิปให้ดู ฝากกดติดตามนะครับ ช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ ก็ ยังมีผู้ติดตาม ยังไม่ถึง200เลยครับ ช่วยฝากกดติดตามให้ด้วยครับ ป้ะป๊าสตอรี่นะครับแล้วก็ช่องสำรองก็ ช่องพยอม มาแล้วครับ2ช่องนะครับ 2-3 วันนี้ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่างานเยอะแล้วก็กลางคืนก็ทำงานที่สถานีรถไฟนะครับกลางวัน ก็มาทำที่ ท่าเรือนะครับ ซึ่งมาเป็น พาร์ทไทม์ ขับรถนะครับ ก็ขนส่งเหล็ก เข้าสู่โรงงานสหวิทยานะครับเป็นโรงงานเหล็กที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในประเทศก็ว่าได้นะครับ เอารถกลับไปไหนหลายคัน ก็ลำเลียงเหล็กเข้าโรงงานนะครับ ก็ ลองซูมนะครับ ก็อยู่ไกลนะครับ แต่ เรือสินค้านี่ลำใหญ่มากนะครับเพราะวิ่งบางลำก็วิ่งข้ามทวีปมานะครับเพราะเหล็กมาทั่วโลกนะครับหลายประเทศ ก็เหล็กยูเครนก็มี นะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งลำซึ่งเข้ามาเทียบใหม่ ซึ่งยังไม่ได้ขนย้ายนะครับลำนี้ก็จะเริ่มขนย้ายประมาณ สัก2 ทุ่ม นะครับลำนี้ เรือยังเตี้ยอยู่เลยครับเพราะน้ำหนักเยอะน้ำหนักเหล็กเยอะ ก็ทำคลิปให้ดูนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่อง อันนี้เป็นหน้ารถนะครับ ขึ้นรถก่อนนะครับ อากาศเย็นนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องสำรองครับ ช่องพยอมมาแล้วนะครับ ฝาก FC กดติดตามนะครับ ก็ยังมีคนติดตามยังไม่ถึง 200 นะครับ ก็ยังไลฟ์สดไม่ได้เลยครับ ยังสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ ก็ฟัง YouTube รุ่นพี่ทุกวันนะครับ เรื่องราวของทุ่งนาลุงพลนะครับ จำปาดง ก็ย้ายมาจากกกอกนะครับ ย้ายมาจากมุกดาหารมาอยู่สกลนครแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับ แนะนำตัวก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่มีผู้ติดตามเยอะนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องป้ะป๊าสตอรี่ แล้วก็ช่องพยอมมาแล้วนะครับ สองช่อง มากดติดตามด้วยแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องเริ่มทำงานแล้วครับ ก็ชุดทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องพยอมผาสุกมาแล้วนะครับ ชุดทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นั่งอยู่หน้ารถนะครับ ครับ ก็ดูบรรยากาศวิวสวยๆ นะครับ กับท่าเรือ เป็นท่าเรือเดียวกับที่เรือสุโขที่ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ เรือสุโขทัยอับปางนะครับ ก็ซึ่งยังหาร่างผู้เสียชีวิตยังไม่ครบนะครับ ก็อันนี้เป็นท่าเรือบรรยากาศท่าเรือนะครับ นี่ผมนั่งอยู่หน้ารถเทรลเลอร์นะครับ อ๋อ มันก็เป็นเรือนะครับ ครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องพยอมมาแล้วนะครับ